สวัสดีครับผมมันพินและ feelthai blogspot com นะครับตอนนี้อยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับหรือว่า ดี เอ็ม เค ก็ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจครับบูธของ บริษัทการบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับหรือว่าการท่าอากาศยานเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีสนามบินที่เข้าดำเนินงานอยู่ครับใหญ่ๆก็ บี เค เค ก็สุวรรณภูมินะครับ ใครที่ ชื่อสุวรรณภูมิภาษาอังกฤษอย่างนี้ฮะ ตัว บี เอช เนี่ยเป็นเสียง พอสำเภานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เข้าใจยากหน่อย คือจริงคนไทยเนี่ยจะเขียนผิดประจำนะฮะ แล้วก็ แล้วก็เราจริงๆคำว่าภูมิเนี่ยไม่มีเสียงมินะฮะแต่ว่าพอในภาษาอังกฤษเนี่ยกลับต้องเขียนว่าสุวรรณสุวรรณภูมินะฮะก็คือสุวรรณภูมินะฮะเพราะจริงๆภาษาแขกที่เรารับมาเนี่ยจะเป็นเสียงก้อง นะฮะแล้วเราไม่มีเสียงนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเอาให้แค่ทราบว่าชื่อย่อคือ บี เค เค ชื่อจริงก็คืออย่างเงี้ยครับ ส่วนสนามบิน นะครับดอนเมืองก็หลังจาก เมื่อก่อนที่เนี่ยเคยเป็น บี เค เค ชื่อย่อสากลนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยพอมีสุวรรณภูมิแล้วเนี่ย ดอนเมืองก็เปลี่ยนเป็น ดี เอ็ม เค นะฮะ ดอนเมือง International Airport นะครับ ก็สะกดยากเหมือนกันนะครับ เอ็ม ยู อี เอ็น จี ม่วง <laughs> ออกยากหน่อย แล้วก็เชียงใหม่นะฮะเชียงใหม่ก็จะย่อว่า ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับเวลาเราเห็นในตั๋วก็ดูตรงนี้ไปเชียงใหม่ International Airport นะฮะ เชียงใหม่สนามบินนี้ อ่าหน้าเทศกาลรถติดมากนะครับ <laughs> ใครจะไปเนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้ให้ดีนะฮะ แล้วก็ ซี อี ไอ นะครับอันนี้มีการเปลี่ยนก่อนหน้านี้ผมใช้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรละที่เป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษแต่ว่า มีการเปลี่ยนในชื่อเป็นแม่ฟ้าหลวงเชียงราย International Airport นะครับ ก็สะกดยากเหมือนกันสำหรับฝรั่งนะครับ แม่ฟ้าหลวงนะ L U A N G นะฮะ ส่วน ภูเก็ตเนี่ยฮะชื่อจะแปลกหน่อย นะภูเก็ตเป็น เอช เค ที นะฮะภูเก็ต International Airport นะฮะ ก็จริงๆเนี่ยฝรั่งเขาก็งงเหมือนกันนะเคยมีเพื่อนฝรั่งถามผมว่า สุวรรณภูมินะสุวรรณภูมิหรือสุวรรณภูมิมีอะไรเนี่ยครับ ตรงนั้นทำไมเขียน บี เอช แล้วพอภูเก็ตเนี่ยภูภูมิเหมือนกันเนี่ยทำไมเขียน พี เอช ยู นะฮะก็ ก็มันมันมีที่มาจากคำอินเดียที่ต่างไอ้คำอินเดียกับไอ้คำที่ไม่ใช่คำอินเดียนะฮะก็ ก็มัน อธิบายกับฝรั่งเขายากฮะก็ อันนี้คนไทยก็งงกันเวลาสะกดภาษาอังกฤษนะฮะแต่ว่าชื่อย่อก็ทราบไว้ว่า เอช เค ที นะฮะ ส่วนอีกสนามบินที่ใหญ่ไม่แพ้กันก็ เอช ดี วาย นะครับ เอช ดี วาย ก็หาดใหญ่ International Airport คำว่าหาดใหญ่นี่ก็เขียนงงเหมือนกันนะครับมีเขียนเป็น เอช เอ ดี ก็มีนะฮะ แล้วก็ H W A D ก็มีฮะแต่ว่าหาดใหญ่เนี่ย ทางการที่เขียนอย่างเงี้ย hat ใหญ่นะฮะ hat แปลว่าหมวกนะฮะจำง่ายๆ แต่มีเตือนไว้สองอันนะฮะ H นะฮะ ตัว H เนี่ยอย่าง เอช เค ที เอช ดี วาย เนี่ย ตัว H เนี่ยนะฮะ พยายามออกเสียงเป็น H ออ่างนะฮะ ไม่ไม่เสียงเป็น H นะฮะ คือคนคนไทยชอบออกเป็นฮอนกฮูกแล้วพอบอกว่า H เนี่ย ฝรั่งหลายชาติเขาจะไม่เข้าใจต้องบอกว่า H นะฮะ ครับแล้วก็บางทีฝรั่งบอก H แล้วคนไทยเข้าใจว่าเป็นตัว S นะฮะ อันนี้อันนี้ต้องทราบไปก็เรื่องราวของตัวย่อสนาม